หินที่อยู่ข้างล่างอะนะมันทรุดหายไป เหลือแต่หินชั้นบนที่ยังค้างอยู่เลยกลายเป็นผา ทำไมสุดแผ่นดินก็เพราะมันยื่นออกไปสุดๆเลย ประมาณนั้นแหละครับ คุณแม่ ยิง ยิงหนังสติ๊กก็ไม่ค่อยจะเป็นหรอกแต่ก็อยากจะทำอะ นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเขายืดไม่ไหวหรอกเขาประมาณนั้น นะแต่เขาก็อยาก acting ปล่อยเขา อยาก acting โอเคเดี๋ยว เรากำลังไปจุดชมวิว อุ้ยนี่ลานหินหน่อคุณแม่ ลานหินหน่อ ฝามือ อืมลานหินหน่อ ตรงนี้ด้านฝามือ เดี๋ยวลงมาค่อยถ่ายภาพ นะลานหินหน่อฝามือ เราขึ้นไปด้านบนก่อน นะครับลานหินหน่อก็อยู่ไม่ไกลนะ ว้าวอยู่ เห็นนะครับพอเห็นภาพนะ ถนนก็ดีใช้ได้ บ้านเราเนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวมาดีอย่างนี้แหละ นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้หลายท่านที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับมาเยี่ยมชม วนอุทยาน นะครับอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เอ่อน่าจะเป็นอำเภอเทพสถิต เข้าใจว่างั้นนะครับจังหวัดชัยภูมิ นะครับ บรรยากาศดีมากเลย นะฮะ ว้าวว้าวแหละ โอเคนะครับ เราก็ขับกันมาขึ้นมาเรื่อยๆนะประมาณสักกิโลได้นะ โอ้ดูป่าพวกนี้น่าจะเป็นป่าไม้เบญจพรรณหรือเปล่าแม่หรือว่าเต็งรัง อ่านี่เริ่มแรกจะเป็นทุ่งกระเจียว ทุ่งดอกกระเจียวแต่ว่า วันนี้มันเป็นวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะพยนะครับ เพราะฉะนั้น ทุ่งนี้ อันนี้ห้ามลงไปเขาจะมีทางให้เดินนะแถวเนี้ยถ้าเป็นตอนช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยนะ ตอนนี้มันมันปลายฝนต้นหนาวอ่ะฝนไม่ค่อยมีแล้วล่ะ นะครับอากาศจะเริ่มเย็นแต่ยังไม่หนาว เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเขาวายหมดแล้ว ไม่มีหลงเหลือให้เห็นสักต้นนะ บริเวณนี้จะเป็นเป็นทุ่ง ทุ่งดอกกระเจียว นะครับน่าเขามีป้ายอยู่ข้างหน้าเลย นะครับ เราต้องมาเร็วกว่านี้ ประมาณนั้นเลยเห็นไหมทุ่งดอกกระเจียวเลยเนี่ย มีเส้นทางให้เดินเข้าไปชม นะฮะเดินลึกเข้าไปเหมือนกันนะดูนะทางนู้นเลยบันไดขึ้นไปเรื่อยๆเลย ประมาณนั้นแหละครับ ทุ่งดอกกระเจียว นะฮะ เออหูอื้อนิดหน่อย ฮะแต่ต้นไม้ก็สวย ชมต้นไม้ดูนะสวยมาก ดูนะครับ ต้นไม้ก็สวยงามถนนก็ดี นะครับ ดู ดีมากๆเลย นะฮะ ว้าวๆเลยล่ะ นะฮะเป็นผาสุดแผ่นดิน นะครับ เดี๋ยวเราจอดรถ ผาสุดแผ่นดิน นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป เก็บบรรยากาศ ดูนะฮะ
โอ้โหเส้นทางธรรมชาติไม่ไหวนะ
โอเคเห็นไหมครับ ผาสุดแผ่นดิน ท่านผู้ชมอย่าฟังเสียงคุณแม่มากทำให้หมดกำลังใจ นะความจริงเราไม่ได้ไปหรอกไอ้ผาก่อรักนะ เส้นทางธรรมชาติแต่เราจะไปที่จุดชมวิว ผาสุดแผ่นดินห้าสิบเมตร
ไม่แน่ คน
ห้าสิบเมตรเห็นไหมฮะ โอเคผาสุดแผ่นดิน เขาว่าสวยอะ มองเห็น ภูมิทัศน์ได้สวยงามมากเลย
นี่ซื้อ ซื้อนี่
นะอ๋อ
ซื้อยิง
นี่เขาคุณแม่ก็
ต้นต้นอะไร อะไร
เอา เนี่ยเมล็ด พร้อมกับอันเนี้ยหนังสติ๊ก ก็เป็นกิจกรรมของคุณแม่นะ คุณแม่จะมาช่วยเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ไม้ นี่ก็ทำสวยนะ นะแม่นะ ทำสวยนะฮะ
โอ้โห
โอเคนะ โอ้ทางดีนี่ โอเลย อืม ไปนี่เลยผาสุดแผ่นดินระวังลื่น นะครับ ขอไปดูประวัตินิดนึง เขา บรรยายความว่าจะใด คุณแม่จะลงไปเยอะนะ รู้สึกผาเนี่ย มันจะยื่นไปก็จริงอ่ะ เพื่อความปลอดภัย ว้าวเขาบรรยายว่าไงอ่ะ ยาวเหลือเกิน มหายุคพาลีโอโซอิกตอนปลาย ยุคเพอร์เมียนเพอร์เมียนประมาณสองร้อยห้าสิบล้านปีก่อน พื้นที่จังหวัดชัยภูมิเคยเป็นทะเลมาก่อนจำไว้ เนื่องจากพบการสะสมตัวของหินปูน หิน ดินดานและกลุ่มซากดึกดำบรรพ์สิ่งมีชีวิตในทะเลของกลุ่มหินสระบุรี หลังจากนั้นในช่วงยุค เพอร์โม ไซ แอซิก นะเกิดการชนกันของแผ่นดินทวีปไซบูมาสุ กับแผ่นดินอินโดจีนทำให้ทะเล ปิดตัวลง เกิดการสะสมตัวของตะกอนบก พบหินทรายสีขาวหินทรายแป้งสีแดงหินกรวดมน และกลุ่มซากดึกดำบรรพ์สิ่งมีชีวิตจำพวกไดโนเสาร์และ สัตว์ร่วมสมัยของกลุ่มหินโคราช มหายุค อะไรเนี่ย มหายุค มิโซ โซอิก นะต่อมาในมหายุคซีโนโซอิก ยุคนีโอจีน เกิดการชนกัน ของแผ่นดินทวีปอินเดียกับยูโรเซียทำให้ชั้นหินที่เกิดการสะสมตัวมาก่อนเกิดการคด โค้งและมีการยกตัวโผล่พ้นผิวโลกรวมถึงมีการเกิดแอ่งสะสมตะกอนหลายแห่งในประเทศไทย วันเวลาผ่านไปกระบวนการทางธรณีวิทยาและธรรมชาติทำให้ ชั้นหินที่ยกตัวขึ้นมาเกิดการผุพังกัดกร่อนแตกหัก พัดพาหินที่อยู่ ใต้หน้าผาแตกและหล่นลงมา คงเหลือเพียงชั้นหินด้านบน ยื่นออกไปในอากาศกลายเป็นผาสุดแผ่นดินแอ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 นประมาณนั้นนะครับอันนี้นะฮะ บรรยากาศ พอเข้าใจคร่าวๆนะครับหินที่อยู่ข้างล่างอะนะมันทรุดหายไป เหลือแต่หินชั้นบนที่ยังค้างอยู่เลยกลายเป็นผา ทำไมสุดแผ่นดินก็เพราะมันยื่นออกไปสุดๆเลย ประมาณนั้นแหละครับ ผาสุดแผ่นดิน นะฮะดูนะฮะบรรยากาศดีดีตอนนี้ก็สิบสี่นาฬิกา สามสิบนาที นะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาอีกประมาณสามชั่วโมง เข้าเมืองเพชรบูรณ์ ตามเส้นทางที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยหรอกเพราะเพิ่งมาครั้งแรก นะขอรับ คุณแม่ ยิง ยิงหนังสติ๊กก็ไม่ค่อยจะเป็นหรอกแต่ก็อยากจะทำอ่ะ
ไม่พ้นหน้าผา
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเขายืดไม่ไหวหรอกเขาประมาณนั้น นะแต่เขาก็อยาก acting ปล่อยเขา อยาก acting
ยิงไม่พ้นนะ
โอเค
ลงมาเลยอ่ะ
อ๋อเป็นเสม็ดแดงนึกว่าต้นอะไร
ไหน
นี่ไงที่เห็นเยอะๆนี่แหละ
อ๋อต้นเม็ดเนี่ยนะ
อ่าเสม็ดแดง
เออ
ว้าวๆเลย คุณแม่จะไปยิงอย่างเนี้ย
เมื่อกี้ก็หล่นจุ๊บจุ๊บตรงเนี้ย
ตรงนู้นเป็นผาสุดแผ่นดิน ยิงไปโอเคแค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ สุดยอดแล้วล่ะ อืม โอ้ผาสุดแผ่นดินเขาอยู่มุมนู้น เดี๋ยว
พ่อระวัง
คุณแม่ยิงไปลำพังก่อน <laughs> ยิงไปยิงนะยิงดีนะอย่าดีดใส่ตัวเองก็แล้วกันนะเดี๋ยวขอไปเก็บบรรยากาศตรงผา
พ่อเดินเดินระวังพ่อละ
สุดแผ่นดินนิดหนึ่งโอ้มี หลุมกุมพลัก
นี่ไงเขาเขียนบอก
อ๋อหลุมกุมพลักอืมเขาเขียนไว้ตรงนี้เองเหรอ ว้าวว้าวกุมพลัก หลุมกุมพลัก โอเคหลุมนี้เอง นะเป็นบ่อน้ำธรรมชาติเลยนะ หลุมกุมพลัก อ่า ยัง บรรยากาศ ผาสุดแผ่นดินดิน ดู เห็นไหมฮะ ผาสุดแผ่นดินแผ่นดิน
ป้าหันหน้ามาหน่อย
สวยมาก
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ป๊าป๊าหันมา ป๊าป๊าหันหน้ามาหน่อย อ่า
โอเคนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆ ตามภาษา นะครับ ก็ผาเนี่ยมันเกิดเป็นผาก็เพราะว่า หินชั้นบนคงอยู่แต่หินชั้นล่างอ่ะทรุดหายไป ก็ประมาณนั้น หินเขาก็ แตกๆนะฮะ <coughs> ตรงนี้ปลอดภัยที่สุดอะ อยู่ตรงป้ายอะปลอดภัยที่สุดว้าว เขาบอกกันนะแปดร้อยสี่สิบ นี่น่าจะเป็นความสูงระดับน้ำทะเลได้ไหม สุดแผ่นดิน ว้าวว้าวเลยล่ะ แปดสี่หกเมตรนะมั้งเดาเอานะ นะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วมีเสียงอะไร จิ้งหรีดเลไล เสียงระงมหมด ว้าวโอ้โหยอด ใบไม้ใบหญ้ายอดต้นไม้ อยู่นู้น ตรงนี้ก็ คล้ายๆว่ามีหมอกเรื่อยๆนะแต่วิวสวยมากมาก สุดยอดของวิวเลย สุดยอดสวยมากเลยนะครับคุณแม่ไม่ยิงแล้วนะครับคุณแม่หวาน <laughs> หวานแล้วลงไปหน้าผานี่แล้วล่ะเดี๋ยวก็คงขึ้นแหละ นะครับแต่ว่ามีเสียงจิ้งหรีดเลไลอะนะ เธอแข่งกันร้องเลย นะ แต่ลมดีมากเลยนะครับ ในว่าเมื่อคืนนี้ยี่สิบเอ็ดองศา นะครับ แต่ภูมิทัศน์แถวนี้สวย สวยมากๆเลย สวยมากนะครับ เรากำลังจะเดินทาง ไปต่อที่เพชรบูรณ์ นะขอรับ ไหนว่าจะไป หาที่พักแถวแถวเพชรบูรณ์ นะครับ เพราะฉะนั้น ชมคลิปนี้ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติป่าหินงามด้วยกันนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ชอบจังเลย ป่าเสม็ดแดงใช่ไหม ป่าเต็งรังป่าอะไรประมาณว่านะ แต่ต้นต้นเสม็ดแดง โอเลยนะเนี่ย สวยมาก อำเภอเทพสถิตชัยภูมินะครับ นะผาสุดแผ่นดิน ตำนานหิน สุดถิ่นอีสาน นะขอรับ อืมชัยภูมิ สุดยอดสุดยอด สุดยอดมากเลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็บ่ายสองสี่สิบนาที นะฮะ ว้าวนี่ไง ลูกนิมิตพระล่วง โอ้ลอย ล่อง ลอยลอยของหิน ลอย ลอย ลอยของหินนิมิตพระล่วงหลุดออกมาบริเวณผาสุดแผ่นดิน ตัวอย่าง ลูกนิมิตพระล่วง อำเภอชุมแพ โอ้เหรอ เหรอโอ้แล้วเนี่ย อืม ร่องรอยนี้หลุดไป โอ้ โอเค พอเห็นภาพไหม ประมาณนั้นนะครับ นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับ ลูกนิมิตพระล่วงนะครับ แล้วเขานี้อะไรอีก ป้ายนี้ กุมพลักษ์อ้าวว้าวบ่อน้ำ กุมพลักษ์หรือโบก ว้าวเด็กน้อย ระวังนะครับสะดุดล้ม นะฮะ โอ้โหลมดีมากเลย ลม โอเลย อากาศเย็นนะเย็นตลอดนะครับท่านผู้ชม ขอเชิญเลย การวางชั้นเฉียงระดับโอ้ ดูนะครับ ชั้นเฉียงระดับ เรื่องราวของหินตะกอนว้าวๆนะครับเห็นไหมซ้อนกันเป็นชั้นๆแล้วชั้นล่างมันหายไปเหลือแต่ชั้นบน นะครับเหลือชั้นบนเนี่ยเลยกลายเป็นผา สะสมตัวนะยกตัวโผล่พ้นพื้นผิวดิน นะครับปันนั้นเลย ผาสุดแผ่นดิน โอ้นะครับสวยงามมากอากาศดี นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เจ็ดพย นะครับ ก็ประมาณนี้เพราะว่าเรามาช่วงนี้ มันปลายไม่มีฝนแล้วล่ะ นะมันก็เริ่มต้นจะหนาวแต่มัน อุตุเขายังไม่บอกหนาวนะ <laughs> เขาจะประกาศเมื่อไหร่ไม่รู้ ประมาณนั้นคุณแม่กำลังศึกษาข้อมูลของผาสุดแผ่นดิน ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กิ๊งกริ๊ง ช่องสันต์สนคนชอบเที่ยวไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นนะครับ ว้าว นะก็ทำไม่ดีนะ ตรงเนี้ยสวก็มาเที่ยวได้ นะอันเนี้ยเขาทำทางไว้ให้เฉพาะสว ระยะไม่ไกลมาก สวนะเขาคงมีรถนำเที่ยวอ่ะรถเขาวิ่งขึ้นมาได้เลยแต่รถของเรารออยู่ข้างล่าง นะส่วนรถที่เขานำมาเนี่ยมาจอดตรงเนี้ย แล้วก็บริการแต่ว่าช่วงฤดูอะนะ คงน่าจะเป็นฤดูท่องเที่ยว ช่วงนี้ดอกกระเจียวเขา เขาไม่มีแล้วหรือจะทุ่งแต่ไม่มีดอกกระเจียว มันพ้นฤดูเข้าไปแล้ว นะครับ ช่วงนั้นคนคงคงเยอะอยู่ ช่วงนี้แบบสบายสบายหลวมหลวมเราเนี่ยนับคนได้เลย <laughs> เนี่ยวันนี้มาเต็มพิกัด สองคน
สองคน
<laughs> นะครับ
เต็มกัด
เต็มพิกัดสองคน นะฮะแผ่นดินนี้ช่วงนี้เวลานี้เป็นของเรา <laughs> นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณแม่ไปคืนหนังสติ๊ก โอเคนะครับ
ค่ะ
เอามาคืนแล้วครับ ยิงบ้างฟางบ้าง ก็หมด
ค่ะขอบคุณ ต้องคว้างเอาไม่ไหวยิง หล่นตุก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 มาข้างหลัง ยิงไม่ได้ยิงไม่เป็น
<laughs> โอเค ขอบคุณมากคร
คั่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
บ ขอบคุณครับ ยานพาหนะเราจอดอยู่นี่เตรียมพร้อม ในว่าข้างหน้าคือลานหินหน่อ นะครับ สวยงามนะครับ ดู มีความหลากหลาย นะหินหน่อ ลานหินหน่อ โอเคนะครับ พอ พอเห็นภาพ ตรงเนี้ยชัดเจนที่สุดแล้วบรรยากาศลานหินหน่อ สวยนะฮะ น้องๆเนี่ยเขาเดิน ลงไปสัมผัส นะเขาก็จอดตรงเนี้ย นี่คือลานหินหน่อ สวย มีชิงช้าด้วย นะครับ บรรยากาศดีมาก นู่นลานหินหน่อ โอเลย นะครับ สวยงามแต่แต่ว่า สวยแต่แต่ สวยมากสวยจัดนัก